Morning จ้ะพี่น้อง เดินทางไปรอรถเมล์เนาะออกจากบ้านมาเมื่อกี้นี่ตรงนี้นะพี่น้อง ก็จะเดิน ไปรอรถเมล์ทางโน้นนะติดไฟเยอะแต่ไม่ไปหรอกพี่น้อง มันยาว เพราะว่าเราจะต้องไปทันรถเมล์เนาะตอนเช้า มันมืดไม่อยากขับมอเตอร์ไซค์จ้ะพี่น้องจ้า หรือว่า จักรยานเนาะจักรยาน เขาเอิ้นจักรยานไฟฟ้าเนาะ บ่อยากขับบ่อยากปั่นมันมืด เพราะว่ามันบ่มีอัน เส้นทางมันบ่มีเส้นทางจักรยานไปตลอดทางไงพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ปั่น ก็เลยเอาบรรยากาศเดินทางไปทำงานมาฝากพี่น้องจ้า เสียง เจ้าบ้าน เสียงเจ้าบ้านจ้ะพี่น้อง เรียกเจ้าบ้านตื่นให้พาไปเดิน เรียกเจ้าบ้านตื่นให้พาออกไปเดินจ้ะพี่น้อง บางวันก็ติดไฟบางวันก็ไม่ติดนะ ก็ยังไม่ติด ที่จริงแล้วเขาน่าจะติดเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันเป็น ใกล้ใกล้คริสต์มาสแล้ว ทุกที่บ้านนี้ก็แต่งกันเยอะนะ แต่ถ้าอยากจะอยู่เยอะก็ต้องเข้าไป ข้างในอีกนะจ๊ะพี่น้องในเมืองเนาะ ว่าเขาจะตกแต่งกัน สวยงาม แต่เรานะขี้เกียจไป เพราะว่ามันหนาวพี่น้อง ไม่อยากไปเดินค่ำๆค่ำๆเย็นๆเดินอีกเกิ้งพี่น้อง สวยมากเลยดวงจันทร์ ครึ่งเสี้ยว <laughs> ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวจ้า เดินทางไปทำงานนิดนึง เดินเร็วไปนะ ไม่เร็วไม่ได้พี่น้องเดี๋ยวจะไม่ทันรถ ก็ไม่ไกลหรอกเดินประมาณ10 นาทีพี่น้องจากบ้านมาที่เนี่ย เดินแบบอ่อยๆนะถ้าเดินเร็วมันก็ไม่ถึงหรอก ฝรั่งเขาเดินเร็วๆพี่น้อง อยู่ข้างหลังเราตั้งไกลไกลนะแป๊บเดียวเดินออกหน้าเราแล้ว <laughs> เขาเดินเร็วจริงๆ เริ่มสว่างแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟ้าเริ่มเปิดนิดนึงนิดนึงแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี บ่มีหมอกบ่มีหยังมื้อนี้มันก็เลยเปิดไฟ เออ พระเจ้าก็ตอนดึกๆดื่นๆพระเจ้าก็พา หมามาย่างพี่น้อง ถุงมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย เออ ใครเห็นชนถึงจะเก็บ <laughs> หาย <laughs> เราก็เดินไปเรื่อยๆใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องหนาวหลายชั้นเด้อ หลายชั้นอยู่ แต่ดีก็ว่าคันหิมะมันบ่ตกเท่านั้นแหละพี่น้องจ้า โชคดีไป ย่างก็ยากคันหิมะตกก็ได้ตกใหม่ๆนี่ก็งามอยู่แหละดนๆไปมันสิเป็นน้ำเป็นอิหยังพื้นมันสิดำมันสิบ่งามคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> เดินรับลมชมวิวบรรยากาศเวลาแสงไฟเนาะพี่น้องเนาะ พามึงย่างเบิ่งหลอดไฟแสงไฟตามทางพี่น้อง หลอดไฟตามทาง แถวนี้มืดๆก็บ่ต้องย้านดอกพี่น้องเขาเจ้าพาหมาย่างตลอดเวลาเลย <laughs> ตี 5ตี 4ก็ตื่นมาพา <laughs> หมาย่างแล้วพี่น้อง เออ เราเนี่ยไม่อยากจะตื่นหรอกตอนเช้าๆอากาศหนาวๆนี่ เราจะเดินลัดไปทางนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงโน้นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ติดไฟแจ้งเลย แต่จะเดินไปทางโน้นดีกว่า ทางนี้เป็นบริษัท นี่เขา จะเดินไปทาง ไปออกทางนั่น ซูเปอร์มาร์เก็ต รถมายังไม่ได้หรอก โอ้ยดวงจันทร์ งามนะปีนี้งามครับ พี่จะบ่ค่อยเห็นดอกตะเวนน่ะมื้อนี้สิเห็นบ่ล่ะตะเวนน่ะ เห็นบรรยากาศ จังซี่แต่ว่ามันเปลี่ยนไวเด้อพี่น้อง เปลี่ยนไวไว ย่างเที่ยวย่างเที่ยวพี่น้อง ยามมื้อเช้าบรรยากาศที่นี่นะคะพี่น้อง เมืองหนาวไม่ต้องสนความหนาวพี่น้องเสื้อหนาวมันได้ก็ใส่ไป เพื่อที่เราจะได้อบอุ่นร่างกายพี่น้อง ไม่งั้นมันก็ไม่อบอุ่นร่างกายเราเด้ นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ อันนู้นก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ นี่ก็จะมีหลายร้านนะ ร้านพิซซ่าร้านดอกไม้ร้านโน้นร้านนี่อยู่ข้างในนะจ๊ะพี่น้องจ้ะร้านซูชิ เออ อยู่ข้างในข้างหลังโน่นพี่น้อง ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้ว น้ำปั๊มน้ำมันที่เรามาเติมจ้ะ ช่วงเช้าๆมีแสงไฟมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง เออ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เราก็จะเดินลัดไปตรงนี้ <sighs> เดินออกกำลังกายนะตีจะออกกำลังกายไปด้วยในตัว อันนี้เขาก็จะตัดแต่ง ต้นคริสต์มาส วันนี้ออนไลน์นี้เหรอปีนี้ออนไลน์นี้เหรอ นี่ข้างในนี่ก็จะมีหลายร้านเลยพี่น้องพิซซ่าเอ้ยร้านนี้นั่น ในซอยนี้นะแต่ร้านขนมปังนี่ก็ปิดแล้ว แล้วก็จะมี บาร์ ที่เราจะไปละ ออกแล้วออกถนนละ <laughs> อันนี้ป้ายเขา <laughs> ป้าย ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาพี่น้อง สองสาวนั้นรอรถก่อนเราแล้ว อันนี้ก็เป็นบริษัทคุกนะพี่น้อง จักรยานยังไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานักเรียนเขาจะมา นักเรียนเขาก็จะมารอเต็มป้ายรถเมล์นี่แหละพี่น้อง นักเรียนนักศึกษา คือเขาจบป.10 แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเดินข้ามถนน ไฮ แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย